จัตุรัสนาโวนาหรือ Piazza Navona นะครับ เป็นอีกหนึ่งจัตุรัสที่จัดได้ว่าเป็นจัตุรัสที่มีชื่อเสียงมากที่สุดแล้วก็สวยที่สุดแห่งหนึ่งในกรุงโรมนะครับ จัตุรัสแห่งนี้ก็เต็มเปี่ยมไปด้วยความมีชีวิตชีวาทั้งน้ำพุสวยๆหลายจุด แล้วก็ร้านอาหารหลายร้านนะครับ ก็เดินทางมาถึงอีกหนึ่งจัตุรัสที่สวยของกรุงโรมนะครับ ก็คือ Piazza Navona นะครับ หรือว่า จัตุรัสนาโวนานะครับ อันนี้ใช้กล้องเลนส์วายนะครับ ศูนย์จุดห้า ถ่ายนะครับ ถึงจะเก็บหมด นี่คือ Piazza Navona หรือจัตุรัสนาโวนานะครับ เป็นอีกหนึ่งจัตุรัสนะครับที่ มีชื่อเสียงของกรุงโรมนะครับ นี่ถ่าย สามร้อยหกสิบ องศา นี่ครับน้ำพุที่เห็นในทีวีนะครับ แล้วก็มีตรงนู้นอีกจุดหนึ่งนะครับ ไกลๆนู้นก็เป็นน้ำพุนะครับ เสาที่เห็นเด่นๆขึ้นมาสูงๆเรียกว่าเสาโอเบลิส มาจากประเทศอียิปต์ ตอนนี้ก็มายืนที่จุดกึ่งกลางนะครับของจัตุรัสนาโวนาหรือ Piazza Navona นะครับ ก็ต้องใช้เลนส์วายหรือเลนส์มุมกว้างนะครับ ไม่งั้นเก็บภาพไม่หมดนะครับ อันนี้ซูมได้ใช้เลนส์ปกติ อันนี้เสาโอเบลิส แต่จะเดินไปน้ำพุตรงนั้นนะครับ ดูคนนะครับ ดูคน ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายโมงครึ่งนะครับ แล้วตรงนั้นก็คือน้ำพุที่ ถ่ายคลิปไปก่อนหน้านั้นนะครับ ที่เดินเข้ามา นั้นน้ำพุแรกนะครับ เดี๋ยวจะไปอีกน้ำพุหนึ่ง ก็คือน้ำพุอันนี้นะครับ ที่มีเสาโอเบลิส อันนี้คือเสาโอเบลิสนะ จากประเทศอียิปต์ อันนี้เป็นน้ำพุนะครับ ที่อยู่กลางจัตุรัสพิซซ่านาโวนานะครับ หรือว่าจัตุรัสนาโวนานะครับ โอ้โห คนเยอะจริงๆถ่ายยาก อันนี้ต้องใช้เลนส์ ศูนย์จุดห้า นะครับ เลนส์วาย เก็บภาพมุมกว้าง ไม่งั้นเก็บ ไม่หมดนะครับ แดดแรงมากนะตอนนี้ แดดแรงมาก ก็เก็บภาพอีกสักคลิปนะครับ ของจัตุรัสนาโวน่านะครับ เนื่องจากมันเป็นจัตุรัสที่ สวยงามแล้วก็มีชื่อเสียงนะครับ ก็เลยจะถ่าย หลายคลิปหน่อยนะ ตอนนี้ถ่ายเดานะ ไม่รู้ว่ามองเห็นอะไร เพราะว่า ในกล้องนี่แสงมันส่อง แดดมันส่อง แล้วก็มองไม่เห็นว่าหน้าจอตอนนี้ จับภาพเป็นอะไรนะ เดาเอา เพราะว่าแดดแรงมาก